เธอที่ข้างล่าง เธอยังรออยู่คำสัญญาว่าจะกลับมา ไม่เคยลืมสักคราที่เธอเคยโอบกอดฉัน สายลมพัดผ่านเปลี่ยนคนละเวลา สิ่งที่ยังเหมือนเก่า ก็คือคำสัญญา ยังรออยู่ตรงนี้ ยังรออยู่ที่เดิม ฉันคอยเธอ กลับมาเถิดฉันคอยเธอ
บนเวทีเลยครับ เชิญเลยครับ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 ทุกคนครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับทุกคน ผมปอนนะครับ เล่นแสดงเป็นเพื่อนแก๊งหนังไกลครับผม
ครับผมก๊อฟรุพิพัฒน์นะครับ ก็แสดงเป็นเพื่อนของแก๊งหนังไกลเหมือนกันครับ
ก็คือ ไม่ต้อง อยากแนะนำตัวว่าเป็นชายภูใจจะขาดแต่ผมชื่อแดนนะครับ
ตินครับ
สวัสดีค่ะดรีมค่ะเป็นเพื่อน
เอ็นดูน้องๆจังเลย สวัสดีค่ะส้มโอนะคะ
สวัสดีครับ พี่หมาน้อยครับ Thank you, thank you.
สวัสดีครับนักเก็ตครับ สวัสดีครับ ผมภูมิครับทำเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ครับ
上的麦，上的麦，谢谢大家，希望你们喜欢，谢谢。
รอผมพูดก่อนแล้วค่อยกรี๊ดก็ได้ครับ ผมไม่รู้จะไปลงช่องไหนเลย ครับ สวัสดีครับ ผมเบสนะครับ รับบทเป็นหนันไกครับผม
โอ้โห โอ้ ต่อผิดคนหรือเปล่าครับเนี่ย ต่อพี่หนันไกลก็จบเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ผมณดลครับรับบทตัวละครลับครับ
สวัสดีครับผม是 JD อันซันย
สวัสดีครับ ผมโดมครับ
สวัสดีครับมาร์คธีรศักดิ์ครับผม ทุกคนทำได้ดีมากเลยนะครับ
อย่างที่บอกไปนะครับ ผมรวบรวมมาทุกคนที่มีความฝันเหมือนกัน สวัสดีครับ ผมสนตาครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณครับ
นี่คือทีมนักแสดงจาก iPromise I Will Come Back ผมมีของที่ระลึก
As you can see, ภาษาไทยไม่เก่ง but English story. We want to show you guys if you truly love someone, and love can solve any problem. Like just like me and the TK, he take care of me all the time. And see you guys every Monday. ChampxTH HD, right? And anytime in 不见不散哦，好吗？谢谢大家。
พี่โตนเดินมาแล้วเนี่ย เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ EP แรกโอเคไหม
สนุกมาก
บอกเลย EP ต่อไปที่แซ่บกว่าเดิมนะครับ ก็พี่โตนเอาจริงๆเหมือนทุกคนเห็นนั่นแหละทุกคนคงเจอด้วยกันมาไม่ต้องพูดถึงพี่โตนแบบเยอะ ทุกคนน่าจะได้เห็นนะครับเพราะว่าพี่โตนแกทำทรงงานหนักมาก ทั้งกลางวันกลางคืน ไม่น่าเชื่อบุคคลคนเดียวสามารถทำทุกอย่างได้นะอีกถ้ามีอีกเรื่องที่พี่โตนเขาแสดงคนเดียวหมดเลยนะครับ ไม่แบ่งให้คนอื่นแล้วนะฮะ ได้เรื่องต่อไปโตนแต่ทั้งเรื่องนะครับ ครับก็พี่โตนแกเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็ take care คนอื่นมากๆเลยนะครับแกพูดกับเอสเสมอว่าอย่าลืมคนข้างๆอย่าลืมคนข้างหลังนะครับแล้วก็อย่าลืมทีมงานครับอันนี้ผมประทับใจมากๆเลยครับแล้วแกทำแบบนั้นตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับผม พี่โตนเป็นคนดีมากๆครับผม ครับตบมือให้พี่โตน ขอบคุณมากครับ
เจิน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 เอินเจิน 这个还有这个，เจินเจินเจินต่อ เจินเจินต่อ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย แก้วแก้ว เอ้ย เอ้ย
ผมฝากทุกคนรับชมแบบสดๆที่ช่อง 7 ด้วยแล้วกันนะครับผม